นิทานโบราณคดี เรื่องที่ สิบแปด ตอนจบ แม้จะมีคำถามว่าถ้าพระเจดีย์ยุทธหัตถีไม่ได้สร้างสวมศพพระมหาอุปราชาหงสาวดีดังว่าไว้ในหนังสือพระราชพงศาวดาร สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างพระเจดีย์องค์นั้นขึ้นทำไม ข้อนี้ก็มีหลักฐานในหนังสือ พระราชพงศาวดารพอจะคิดเห็นเหตุได้ ด้วยเมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จกลับมาถึงพระนคร สมเด็จพระนพรัตน์วัดป่าแก้ว ซึ่งเป็นตำแหน่งพระสังฆราชฝ่ายขวา พาพระสงฆ์พระสงฆ์ราชาคณะ ยี่สิบห้า รูปเข้าไปเฝ้าเยี่ยมถามข่าวตามประเพณี เห็นข้าราชการที่ถูกตัดสินประหารชีวิตต้องจำอยู่ที่ในวัง สมเด็จพระนพรัตน์ทูลถามสมเด็จพระนเรศวรว่าเสด็จไปทำสงครามก็มีชัยชนะข้าศึก เหตุไฉนพวกแม่ทัพในกองจึงต้องราชทัณฑ์เล่า สมเด็จพระนเรศวรทรงเล่าเรื่องที่รบกันให้สมเด็จพระนพรัตน์ฟัง แล้วตรัสว่า ข้าราชการเหล่านั้นมันกลัวข้าศึกมากกว่าโยม ล่ะ ให้แต่โยมสองคนพี่น้องฝ่าเข้าไปในท่ามกลางข้าศึก จนได้ทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา มีชัยชนะแล้วจึงได้เห็นหน้ามัน นี่หากบารมีของโยม หาไม่แผ่นดินก็จะเป็นของหงสาวดีเสียแล้ว สมเด็จพระ นพรัตน์ถวายพระพรว่าข้าราชการเหล่านั้นจะกลัวข้าศึกยิ่งกว่าพระองค์เห็นจะไม่เป็นได้ ที่เกิดเหตุบันดาลให้เสด็จเข้าไปมีชัยชนะโดยลำพังพระองค์ในท่ามกลางข้าศึกนั้นน่าจะเป็นเพราะพระบารมี บันดาลจะให้พระเกียรติปรากฏไปทั่วโลกเปรียบเหมือน เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ในวันที่จะตรัสรู้พระโพธิญาณนั้น เทวดาก็มาเฝ้าอยู่เป็นอันมาก เมื่อพระยามารยกพลมาผจญ ถ้าหากเทวดาช่วยรบพุ่งพญามารให้พ่ายแพ้ไปก็จะไม่สู้อัศจรรย์นัก เผอิญเทวดาพากันหนีไปหมดยังเหลือแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ทรงสามารถปราบพญามารกับทั้งลี้พลให้พ่ายแพ้ได้ จึงได้พระนามว่า สมเด็จพระพิชิตมารโมลี ศรีสรรเพชญดาญาณ เป็นมหัศจรรย์ไปทั่วอนันตจักรวาล ที่พระองค์ทรงชนะสงครามครั้งนี้ก็คล้ายกัน ถ้าหากมีชัยชนะด้วยกำลังลี้พล พระเกียรติยศก็จะไม่เป็นมหัศจรรย์เหมือนที่มีชัยด้วยทรงทำยุทธหัตถีโดยลำพังพระองค์กับสมเด็จพระอนุชาธิราช จึงเห็นว่าหากพระบารมี บันดาลให้เฉลิมพระเกียรติยศไม่ควรทรงโสมนัส ไม่ควรทรงโทมนัสน้อยพระราชหฤทัย สมเด็จพระนเรศวรได้ได้ทรงฟังสมเด็จพระนพรัตน์ถวายวิสัชนาก็ทรงพระปิติโสมนัสสิ้นพระพิโรธ สมเด็จพระนพรัตน์จึงทูลขอชีวิตข้าราชการไว้ทั้งหมด แต่ในหนังสือพระราชพงศาวดารขาดความอยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งมีวัตถุและหลักฐานปรากฏอยู่ว่า สมเด็จพระนพรัตน์ได้ทูลแนะนำให้สมเด็จพระนเรศวรเฉลิมพระเกียรติที่มีชัยชนะครั้งนั้น ด้วยบำเพ็ญพระราชกุศลตามเยี่ยงอย่างพระเจ้าทุตคามณีที่ชาวลังกานับถือว่าเป็นวีรมหาราช อันมีเรื่องอยู่ในคัมภีร์มหาวงศ์คล้ายกันมาก เรื่องนั้นว่าเมื่อพ.ศ. สองพัน เมื่อพ.ศ. สามร้อยสามสิบแปด พระยาเอรานทมิฬมิจฉาทิฐิ ยกกองทัพจากอินเดียมาตีได้เมืองลังกาแล้วครอบครองอยู่ถึงสี่สิบปี ในเวลาที่เมืองลังกาตกอยู่ในอำนาจทิฐินั้น มีเชื้อวงศ์ของพระเจ้าเทวานัมปิยดิษฐ์องค์หนึ่ง ทรงนามว่าพระยากากวันดิต ได้ครองเมืองอันหนึ่งอยู่ในโรหณประเทศตอนกลางเกาะลังกา พระยากากวันดิตมีโอรสสององค์ องค์ใหญ่ทรงนามว่าทุตคามณี องค์น้อยทรงนามว่าดิศกุมาร ช่วยกันซ่องสุมรี้พลหมายจะตีเอาเมืองลังกาคืน แต่พระยากากวันดิตถึงแก่พิราลัยไปเสียก่อน ทุตคามณีกุมารได้เป็นพระยาแทนพระบิดา พยายามรวบรวมกำลังได้จนพอการ แล้วยกกองทัพไปตีเมืองอนุราอนุราชบุรีราชธานี ได้รบกับพระยาเอราเอรานทมิฬถึงชนช้างกันตัวต่อตัว ทุตคามณีกุมารฟันพระยาเอรานทมิฬสิ้นชีพบนคอช้าง ก็ได้เมืองลังกาคืน เป็นของราชวงศ์ที่ถือพระพุทธศาสนาในการฉลองชัยมงคลครั้งนั้น พระเจ้าทุตคามณีให้สร้างพระเจดีย์องค์หนึ่งขึ้นตรงที่ชนช้างชนะ และสร้างพระมหาสถูปอีกองค์หนึ่งเรียกว่า มริจิวัตเจดีย์ขึ้นที่ในเมืองอนุราชบุรี เป็นที่คนทั้งหลายสักการะบูชาเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าทุตคามณีสืบมา สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้สร้างพระเจดีย์ยุทธหัตถีขึ้นตรงที่ชนช้างองค์หนึ่งแล้วทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่อีกองค์หนึ่งขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคลขึ้นที่วัดเจ้าพระยาไทย อันเป็นที่สถิตของพระสังฆสังฆราชาฝ่ายขวา จึงมักเรียกกันว่าวัดป่าแก้ว ตามนามเดิมของพระสงฆ์คณะนั้น พระเจดีย์ชัยมงคลก็ยังปรากฏอยู่ทางข้างตะวันออกของทางรถไฟ เห็นได้แต่ไกลจนบัดนี้ เหตุที่สร้างพระเจดีย์รู้มาแล้วแต่ในรัชกาลที่ห้าว่าเป็นดังเล่ามา เป็นแต่ยังไม่รู้ว่าพระเจดีย์ยุทธหัตถีอยู่ที่ไหนเท่านั้น เหตุที่จะพบพระเจดีย์ยุทธหัตถีนั้นก็อยู่ข้างแปลกประหลาดดูเหมือนจะเป็นในปีแรก รัชกาลที่หก พระยาปริยัติธรรมธาดา วงเล็บแพตาลลักษณ์ เมื่อยังเป็นที่หลวงประเสริฐอักษรนิต ช่วยเที่ยวหาหนังสือไทยฉบับเขียนของเก่าอันกระจัดกระจายอยู่ในพื้นเมืองให้ให้หอพระสมุดพระสำหรับพระนคร วันหนึ่งไปเห็นยายแก่ที่บ้านแห่งหนึ่งกำลังรวบรวมเอาสมุดไทยลงใส่กระชุถามว่าจะเอาไปไหน แกบอกว่าจะเอาไปเผาไฟทำสมุดสำหรับลงรัก พระยาปริยัติขออ่านดูหนังสือในสมุดเหล่านั้น เห็นเป็นหนังสือเรื่องพงศาวดารอยู่เล่มหนึ่ง จึงขอยายแก่เอามาส่งให้ฉันที่หอพระสมุด ฉันเห็นเป็นสมุดของเก่าเขียนตัวบรรจงด้วยเส้นรง ในวงเล็บมิใช่หรดาลที่ชอบใช้กันในชั้นหลัง พอเปิดออกอ่านก็ประหลาดใจด้วยขึ้นต้นมีบานแผ่นว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราชตรัสสั่งให้รวบรวมจดหมายเหตุต่างๆแต่งหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับนั้น เมื่อณวันพุธเดือนห้าขึ้นสิบสองค่ำปีวอกจุลศักราชหนึ่งพันสี่สิบสอง พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบสาม แปลกกับหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับอื่นๆที่มีในหอพระสมุด ฉันจึงให้เรียกว่าพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ เพื่อเป็นเกียรติยศแก่ผู้ได้มา ต่อมาฉันอ่านหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐเทียบกับฉบับพิมพ์สองเล่มสังเกตได้ว่าฉบับหลวงประเสริฐแต่งก่อน ผู้แต่งฉบับพิมพ์สองเล่มคัดเอาความไปลงตรงๆคำก็มี เอาความไปแต่งเพิ่มเติมให้พิสดารขึ้นก็มี แก้ศักราชเคลื่อนคลาดไปก็มี แต่งแทรกลงใหม่ก็มี บางแห่งเรื่องที่กล่าวในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐแตกต่างกันกับที่กล่าวในฉบับพิมพ์สองเล่มนี้ก็มี เมื่อฉันอ่านไปถึงตอนสมเด็จพระนเรศวรชนช้าง เห็นในฉบับหลวงประเสริฐว่าพระมหาอุปราชาตั้งประชุมทัพอยู่ตำบลกระพังกรุ แล้วมาชนช้างกับสมเด็จพระนเรศวรที่ตำบลหนองสาหร่ายเมื่อวันจันทร์เดือนยี่แรมสองค่ำปีมะโรง จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบห้า ในวงเล็บพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พอเห็นอย่างนั้น ฉันก็นึกขึ้นว่าได้เค้าจะค้นพระเจดีย์ยุทธหัตถีอีกแล้ว รอพอพระยาสุพรรณ วงเล็บอี้กนสูตร ซึ่งภายหลังได้เป็นพระยาสุนทรบุรีสมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรี เข้ามากรุงเทพฉันเล่าเรื่องพระเจดีย์ยุทธหัตถีให้ฟัง แล้วสั่งให้ไปสืบดูว่าตำบลชื่อหนองสาหร่ายในแขวงเมืองสุพรรณยังมีหรือไม่ ถ้ามีให้พระยาสุพรรณออกไปเองถึงตำบลนั้นสืบถามดูว่ามีเจดีย์โบราณอยู่ณที่แห่งหนึ่งแห่งใดบ้าง พระยาสุพรรณออกไปสืบอยู่ไม่ถึงเดือนก็มีรายงานบอกว่า ตำบลหนองสาหร่ายนั้นยังมีอยู่ใกล้กับน้ำท่าคอย ทางทิศตะวันตกเมืองสุพรรณคือลำน้ำเดียวกันกับลำน้ำจระเข้สามพันที่ตั้งเมืองอู่ทองนั่นเอง แต่อยู่เหนือขึ้นไปไกล พระยาสุพรรณได้ออกไปที่ตำบลนั้นสืบถามถึงพระเจดีย์โบราณชาวบ้านบอกว่ามีอยู่ในป่าตรงที่เรียกว่า ดอนพระเจดีย์องค์หนึ่ง พระยาสุพรรณถามต่อไปว่าพระเจดีย์ของใครสร้างไว้รู้หรือไม่ พวกชาวบ้านตอบว่าไม่รู้ว่าใครสร้าง เป็นแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บอกเล่าสืบมาว่าพระนเรศวรกับพระนารายณ์ชนช้างกันที่ตรงนั้น ก็เป็นอันได้เรื่องที่สั่ง ให้ไปสืบ พระยาสุพรรณจึงให้พวกชาวบ้านพาไปยังดอนพระเจดีย์เมื่อแรกไปถึงไม่เห็นมีพระเจดีย์อยู่ที่ไหน เพราะต้นไม้ขึ้นปกคลุมพระเจดีย์มิดหมดทั้งองค์ จนผู้นำทางเข้าไปถางเป็นช่องให้มองดู จึงแลเห็นอิฐที่ก่อฐาน รู้ว่าพระเจดีย์อยู่ตรงนั้น ถ้าไม่รู้จักชาวบ้านไปก่อน ถึงใครจะเดินผ่านไปใกล้ๆ ก็เห็นจะไม่รู้ว่ามีพระเจดีย์อยู่ตรงนั้น ฉันนึกว่าคงเป็นเพราะเหตุนั้นเอง จึงไม่รู้ว่า มีพระเจดีย์ยุทธหัตถียังมีอยู่ เลยหายไปกว่าร้อยปี พระยาสุพรรณระดมคนให้ช่วยกันตัดต้นไม้ที่ปกคลุมพระเจดีย์ออกหมดแล้ว ให้ช่างฉายรูปพระเจดีย์ส่งมาให้ฉันด้วยกันกับรายงาน สังเกตดูเป็นพระเจดีย์มีฐานทักษิณเป็นสี่เหลี่ยมสามชั้น ขนาดฐานทักษิณล่าง กว้างยาวราวแปดวา แต่องค์พระเจดีย์เหนือฐานทักษิณชั้นที่สามขึ้นไปหักพังเสียหมดแล้ว รูปสันฐานจะเป็นอย่างไร รู้ไม่ได้ ประมาณขนาดสูงของพระเจดีย์เมื่อยังบริบูรณ์เห็นจะราวเท่าๆกับพระปรางค์ที่วัดราชบูรณะในกรุงเทพ พอฉันเห็นรายงานกับรูปฉายที่พระยาสุพรรณส่งมาก็สิ้นสงสัย รู้ว่าพบพระเจดีย์ยุทธหัตถีเป็นแน่แล้ว มีความยินดีแทบเนื้อเต้น รีบนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงพระปิติโสมนัสตรัสว่า พระเจดีย์ยุทธหัตถีเป็นอนุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติของเมืองไทยสำคัญอย่างยิ่งแห่งหนึ่ง ถึงอยู่ไกลไปลำบากก็จะเสด็จไปสักการะบูชา จึงทรงพระอุตสาหะเสด็จไปเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ด้วยประการฉะนี้จบเรื่องที่สิบแปด